ถ้าได้ยินฝรั่งพูดว่า cheese and cracker อย่าแปลว่าขนมชีสและขนมแครกเกอร์แบบนี้
Cheese and crackers.
แล้วมันแปลว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเซฟจะเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะคะ แล้วคุณลองเดาสิว่าน่าจะแปลว่าอะไร ลองคอมเมนต์กันมานะคะ เรื่องนี้นะคะชื่อว่า Young Sheldon Sheldon เนี่ยค่ะเป็นเด็กอายุ เก้า ขวบค่ะ ที่ฉลาดมาก วันหนึ่งค่ะ เจ้าตัวก็อยากได้คอมพิวเตอร์ขึ้นมา ก็เลยเดินไปขอเงินแม่ แม่ก็ไม่ให้เงินจ้า เลยไปขอยายแทน ยายก็ไม่ให้เหมือนกันจ้า เชลดอนเนี่ยก็เลยรู้สึกหมดหนทางมากเลย ก็เลยโทรไปหาบริษัทจำนองบ้าน จนแม่เนี่ยค่ะก็เข้ามาเห็นว่าเชลดอนกำลังคุยกับใครบางคน แล้วก็รู้ว่าเชลดอนกำลังจะเอาบ้านไปจำนอง แม่รู้เท่านั้นแหละก็เลยหยิบหูโทรศัพท์บ้านที่เชลดอนคุยอยู่ วางสายไปเลยจ้า เชลดอนก็รู้สึกแบบ แล้วก็เดินผ่านไปแบบไม่พอใจแล้วก็อุทานว่า Cheese and cracker เดาสิว่าน่าจะแปลว่าอะไร เฉลยค่ะโธ่อ้อยเลย Cheese and cracker เนี่ยเป็นคำสบถค่ะ ที่ล้อเสียงมาจากคำว่า Jesus Christ นั่นเอง หลายคนจะบอกอ่ะได้ยังไง มาดูคำอธิบายกันค่ะ เวลาที่ฝรั่งออกเสียงเนี่ยจะไม่ได้อ่านว่า Jesus นะคะเขาอ่านว่า Jesus หรือสั้นๆว่า Jeez นะคะ ก็สามารถเขียนได้เป็น G E E แล้วก็ลงท้ายด้วย Z นั่นเองนั้นแทนที่จะออกเสียงคำว่า Jesus Christ เนี่ย เพราะว่ามันก็ดูตรงตัวแบบสบถแบบหืมเต็มพิกัดเลย ก็เลยแปลงมาเป็น Cheese and Cracker มันก็จะทำให้ดูแบบน่ารักกว่าที่เชลดอนเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ย จะไปพูด Jesus Christ ต่อหน้าแม่ ก็คงโดนแม่ตบตรงนั้นเลยแน่ๆเลยนะคะ